Some bullets, reach for the trigger.
โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Maze Game นะครับ วันนี้นะเกมนี้นี่สุดยอดเลยนะหลายคนก็คงจะเคยเล่นกันแล้ว <laughs> สนุกสุดยอดนะ ตอนจบมีมีฮานะครับ เกมแนวสนุกสนานฮาเฮอะไรอย่างนั้นนะครับ เนี่ยด่านสุดท้ายยากนะครับ ด่านนี้พอจิ๊บจิ๊บครับ อืมเลเวลประมาณเลเวลหลังๆนะครับ ยากจริงนะครับ เป็นเกมฝึกสมาธิอย่างหนึ่งเลยนะ โอเค <laughs> นะด่านนี้ยากจริง บอกได้คำเดียวเลยยากจริงๆนะสำหรับคนที่เคยเล่นแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะเราแค่ดูไปให้จบก็พอนะโอเคโอ้ยดึกอีกแล้วเอวงเอวิ่งกระดิ่งแดงแดงหมูอะไรทีเดียวนะโอ้โหยากเหลือเกินนะโอเค จังหวะนี้ครับ ดูให้ดีนะครับมันยากมากครับตรงนี้นะถ้าใครเล่นผ่านนี่เทพจูง ดู ดูเลย สะดุ้งเลยนะ นะโอ้เอาเลยตกใจเลย โอเคนะครับนะก็เอามาเล่นกันได้นะ โอ้ยปวดหลังเลยโอ้ยกินกระตกเก้าอี้บอกแล้วมันสะดุ้งนะครับ โอเคเราพานี้ก็จบเท่านี้นะครับบายแจ้